มิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์ ชุด มหาเจดีย์เก้ายอด ชุดนี้ได้มาจากวัดมหาธาตุเจดีย์ ภักดีประกาศ เป็นวัดประจำในหลวงรัชกาลที่ 9 โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมไทย สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ สร้างขึ้นจากแรงศรัทธาของประชาชน ยอดเจดีย์สูงสง่า เป็นวัดทองอร่าม ท่ามกลางภูเขาและทะเลล้อมรอบ ณ อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ออกแบบและตัดเย็บโดย ห้องเสื้อ เด็กอาร์ติสต์